โอ้โหกูหันมากูตกใจเลยครับ ใจจะวายครับ น้องๆมานั่งกดดันอยู่ด้านหลังนะฮะเมื่อไหร่มึงจะจบไอ้อ้วน ครับสักครู่เดียวครับใกล้จบแล้วฮะ
BK 33 track B ครับ
33ครับ track B ครับ
พร้อมเข้าไฟเลยครับ
ยังเหลืออีกประมาณ 2,000 3,000 แค่นั้นครับ จะจบแล้วครับแบ็คเก็ตครับ โอเค ยังไม่จบครับยังมีอีกนะ
ไปด้วยไปด้วยรอก่อน ไปนะครับรอเพื่อนก่อนครับเพื่อนบอกจะไปด้วยนะครับ
อ๋อรอเพื่อน โอเคครับ เมื่อกี้พูดทางไหนวะ ไอ้พุกไปไหนวะ ปล่อยเลย ไม่ต้องรอแล้ว ปล่อยเลย
โอเคครับพร้อมนะ
พร้อมเดี๋ยวจะปล่อยพร้อมคือไปคู่ ขอไปคู่ครับเอาไปคู่โอเค เลขอะไร
BK 36 track A ครับ
36 track A โอเค ปล่อยคู่นะ30 วินะทดให้ดีนะ30 วินะครับ ทดให้ดีนะครับไม่ต้องรีบครับ นี่เป็นไงทักทายกันด้วยนะ หลายอย่างจริงๆครับเรียบร้อยนะ30 วินะครับ เฮ้ยโอ้โหทะลุไปแล้ว